เป็นอะไรมิ้ว ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกวาเราแค่เหนื่อยๆนะ
เฮ้ย วาก็บอกแล้วว่าให้วาไปหางานทำ จะได้แบ่งเบาภาระมิ้ว มิ้วจะได้ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยคนเดียวแบบนี้
ก็เราไม่อยากให้วาทำงานนี่ แฟนคนเดียวเราดูแลได้ อย่าคิดมากสิวา เราไม่เป็นไรจริงๆ
อืม รู้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะจะได้ไปกินข้าวกัน
อืม เฮ้ย จะไม่ให้คิดมากได้ยังไงล่ะ
จะเลิกเล่นได้ยัง ผมต้องรีบไปประชุมนะ
โหบอส ก็ใครใช้บอสใส่เสื้อวินมาล่ะครับ ใส่สูทมาแต่แรกก็จบแล้ว ไม่เห็นต้องมาเปลี่ยนให้ยุ่งยาก
นี่คุณบ่นผมเหรอ
โอ้โหบอส ใครจะกล้าบ่นบอสล่ะครับ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงนะ เห็นต้องมาเปลี่ยนเสื้อทุกวันแบบเนี้ย ผมเห็นแล้วเหนื่อยแทน
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ
เหนื่อยกับงานเหรอครับบอส
เหนื่อยกับคุณนั่นแหละ
เอ้า
เฮ้ย
อุ๊ยอะไรบอส อะไรบอส
ก็แฟนผมนะสิมาทำอะไรแถวนี้ก็ไม่รู้
โถ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร แต่ดูเหมือนน่าจะมาสมัครงานนะครับเนี่ย
ฮะ สมัครงาน เฮ้ย แบบนี้โดนจับได้แน่เลย
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่แฟนบอสยังไม่รู้เหรอครับ ว่าบอสเป็นเจ้าของบริษัท
ก็ยังไม่ได้บอกนะสิ
โธ่แล้วบอสจะบอกเมื่อไหร่ครับโกหกเมียมันไม่ดีนะครับ ดูอย่างผมนี่ไม่เคยโกหกเมียเลย
งั้นเดี๋ยวผมฝากคุณดูแลวายนะ ผมประชุมเสร็จจะรีบกลับมา
ได้เลยครับบอสผมจะดูแลอย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยครับ
อืม ฝากด้วย มีอะไรอีก
ผมจะบอกว่าโกหกเมียนานๆมันไม่ดีนะครับบอส
โอ้ไปไปไปผมจะไปประชุม
อะไรกัน นี่เธอไม่ได้ทำงานมาปีหนึ่งแล้วเหรอวะ
ใช่ แฟนฉันเขาไม่อยากให้ทำนะสิ แต่ช่วงนี้ฉันเห็นแฟนฉันเขาขับวินเหนื่อยๆเลยอยากแบ่งเบาภาระ
ขับวิน นี่แฟนเธอขับวินเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ
เปล่า แค่รู้สึกว่าดูเหมาะกับคนกระจอกอย่างเธอดีนะ นี่นี่ฉันถามจริงๆนะ ไม่อายบ้างเหรอที่มีแฟนขับวินอะ
ทำไมต้องอายด้วยล่ะ อาชีพขับวินก็เป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกัน ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าพนักงานออฟฟิศอย่างเธอเลย ฉันว่าคนที่จะต้องอายควรเป็นเธอมากกว่าบีมที่จ้องแต่จะด้อยค่าคนอื่น
จ้าแม่คนดี งั้นเชิญแกกัดก้อนเกลือกินต่อไปเถอะ ฉันไม่รับแกมาให้รกบริษัทหรอก ออกไป
อ้าว นี่มันใบสมัครงานนี่ครับทำไมผู้จัดการทิ้งแบบนี้ล่ะครับ
เออ คนเดียว ก็ ฉันไม่รับเขาเข้าทำงานนี่คะก็เลยโยนมันทิ้ง ไม่รู้จะเก็บให้รกบริษัททำไม
เดี๋ยวก่อนนะ บริษัทเราขาดคนไม่ใช่เหรอมีคนมาสมัครก็ต้องรีบรับไปสิครับ
ถึงอย่างนั้นก็ควรเลือกรับคนหน่อยสิคะ ไม่ใช่ใครมาก็รับหมด
โห คุณสมบัติตรงเป๊ะขนาดนี้ คุณบีมไม่รับได้ไงครับเนี่ย เอะ หรือจะส่งให้สำนักงานใหญ่เช็คอีกทีดีนะ ว่าแบบนี้ควรรับไว้หรือเปล่า โทรหาสำนักงานใหญ่ดีกว่า เอะหรือไม่โทรดีนะ เอ๊ะ โทรดีกว่า หรือไม่โทรดี โทรแหละโทร
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ฉันรับก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นเลยครับคุณบีม ถูกต้องแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
โอ๊ยไม่ต้องไหว้ครับ ผมเป็นแค่คนขับรถ
แม่ เยวาไม่ได้เข้าทำงานที่นี่แล้วค่ะ
ว่าว่าไหนเหรอลูก
ก็ยายวาเพื่อนสมัยเรียนหนูไง แค่เห็นหน้ามันหนูก็หงุดหงิดแล้ว
อ๋อ ยายเด็กนักเรียนตัวอย่างที่หนูเคยบ่นให้แม่ฟังนั่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้มันก็มาทำงานที่นี่แล้ว มันต้องแย่งตำแหน่งงานหนูแน่ๆเลยค่ะ ทำไงดีคะ แบบนี้หนูไม่ยอมนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูก มันเข้ามาทำงานได้ มันก็โดนไล่ออกได้เหมือนกัน
ไปชงกาแฟมาสิ
ฉันเหรอ
ก็ใช่ไง โต๊ะนี้มีแค่เธอกับฉัน ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร เอาเร็วสิ ไปสิ
เออ ค่ะค่ะค่ะ
บริษัทนี้ไม่มีแม่บ้านเหรอครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณบีไม่มีมือ
ก็บีมไม่ว่าง บีมจะใช้เด็กใหม่ไม่ได้หรอคะ
แหม แต่คุณวาเขาไม่ได้มาสมัครเป็นแม่บ้านนี่ครับ เดี๋ยวผมไปเรียกแม่บ้านให้เอาไหม เอาไหมครับ
ทำไม แค่ชงกาแฟถึงกับต้องเรียกแม่บ้านเลยเหรอ
คุณจุ๋ม
แม่
หรือพนักงานใหม่เลือกงานถึงชงกาแฟไม่ได้
เออเปล่าค่ะ ฉันไม่เลือกงาน ให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำค่ะ
ดี รู้ตัวก็ดีเพราะฉันไม่ชอบพวกเลือกงาน ยิ่งคนอย่างเธอไม่สำคัญกับบริษัทนี้อยู่แล้ว ฉันจะไล่ออกเมื่อไหร่ก็ได้รู้ไว้ด้วย <laughs>
คุณจุ๋มครับ แต่ ผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่เราคิดนะครับ
ไม่ธรรมดายังไง ฉันเห็นยายวาตั้งแต่สมัยเรียน จนก็จน เกรดดีได้เพราะประจบอาจารย์ทั้งนั้น ไม่เห็นจะเก่งอะไรสักหน่อย ใหญ่นี่อ่ะ เรียกว่าธรรมดายังดูดีเกินไปด้วยซ้ำ
นี่ แกออกตัวแทนมันแบบนี้แกชอบมันเหรอ เป็นถึงคนสนิทของท่านประธาน หาให้มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง
ตาต่ำ
เปล่านะครับผมไม่ได้ชอบคุณวานะครับแต่คุณวาเขาเป็น เออเป็น
เป็นแฟนผมเองครับ
ท่านประธาน
ท่านประธาน มิว มาทำอะไรที่นี่ ไม่ได้ไปขับวินเหรอ
ที่เธอบอกว่ามีแฟนขับวิน หมายถึงท่านประธานเหรอ
อืม ใช่ คนนี้แหละ
ผมบอกพวกคุณแล้วว่าคุณวาไม่ใช่คนธรรมดา
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้ยฉันจะเป็นลมแม่คะแม่
ผมจะหักเงินเดือนและโบนัสของพวกคุณเป็นการลงโทษ เพราะพวกคุณใช้อำนาจในทางที่ผิด และถ้าพวกคุณ ยังไม่ปรับปรุงตัว ผม จะไล่พวกคุณออก
ไล่ออกท่านประธานคะฉันขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันจะปรับปรุงตัวนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะท่านประธาน
คุณเดียว
ครับบอส ได้ครับ อ่าไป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 
ไปไปไปไหนคะ
ไปทำงานสิหรืออยากโดนไล่ออก
ไปไปไปค่ะ
วา เราขอโทษนะที่ปิดบังวามาโดยตลอด ยกโทษให้เรานะ
อืม แต่ถ้ามีคราวหน้าอีก วาไม่ยกโทษให้แล้วนะ
ครับ สัญญาครับ
สับไม่ต้องละเอียดนะคะ
ได้เลยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ อิ่มไหมคะคุณมิ้ว รับเพิ่มไหม
ไม่แล้วละครับผมอิ่มแล้ว ไก่ร้านคุณวานี่อร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ
แหม ได้ยินคนกินพูดแบบนี้แม่ค้าก็ใจฟูเลยค่ะ ว่าแต่คุณมิ้วเถอะ มากินข้าวเหนียวไก่ทอดทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อบ้างเหรอคะ
ไม่เบื่อหรอกครับ ผมชอบ
คุณมิ้ว คุณมิ้วว่าไงนะคะ
เออคือ <laughs> ผมหมายถึงผมชอบข้าวเหนียวไก่นะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีต้องรีบไปประชุม
เดี๋ยวค่ะคุณมิ้ว
อะไรครับ
จะเข้าประชุมอยู่แล้ว มีข้าวเหนียวติดหน้าแบบนี้มันจะดูไม่ดีนะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
อุ้ยไก่ทอดน่ากินอ่ะ อุ้ย ขายไงคะเนี่ย
ปีกสิบห้าน่อง บีม
ว้า ทำไมแกมาขายไก่ทอดได้ล่ะสมัยเรียนแกรวยไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่หรอกแค่ไม่สบายเหมือนเมื่อก่อนน่ะ เออไก่ร้านฉันอร่อยนะเธอลองชิมดูสักชิ้นไหม
ของแบบนี้ใครเขากินกันอมน้ำมันขนาดนี้ขืนกินไปนะ อ้วนแย่
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกบีมถ้าเธอได้ลองกินเธออาจจะติดใจจนต้องมากินทุกวันก็ได้นะ
โอ๊ยไม่มีทางหรอกและอีกอย่างฉันทำงานอยู่ที่บริษัท แอล เค ที พนักงานอย่างพวกฉันไม่กินของพวกนี้หรอก อย่างฉันนะนะต้องกินอะไรที่แบบ healthy healthy แต่พูดไปแกก็คงไม่รู้จักหรอกเพราะทั้งชีวิตแกคงรู้จักแต่ข้าวเหนียวไก่ทอด ฉันไปทำงานดีกว่าเหม็นสาบกลิ่นไก่
ฮัลโหลค่ะ คะคุณมิ้วเหรอคะ
ใช่ครับผมเอง ตอนนี้ไก่ทอดร้านคุณวานเหลือเยอะไหมครับ พอดีผมจะสั่งนะ
ก็เหลืออยู่ค่ะ แต่คุณมิวจะกินไก่ทอดอีกเหรอคะเมื่อเช้าเพิ่งกินไปเอง
ผมบอกแล้วไงว่าผมชอบไก่ทอดร้านคุณวามาก และอีกอย่างผมจะสั่งไก่มาเลี้ยงพนักงานตอนเที่ยงนี้ด้วย เอาเป็นว่าคุณวาเหลือเท่าไหร่ผมเหมาหมดเลยนะครับ
เหมาหมดเลยเหรอคะได้ค่ะเดี๋ยววารีบเอาขึ้นไปส่งให้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ โทษนะคะ คุณมิวอยู่ห้องไหนคะ คุณมิวอยู่ห้องนี้หรือเปล่าคะ
เยวาแกมาทำอะไรที่นี่
ก็มาส่งไก่ทอดนี่ไง ทอดเสร็จใหม่ๆหอมๆเลยนะ
ฮะ ส่งไก่ทอด <laughs> ไก่ทอดข้างทางของแกเนี่ยนะ ใครจะสั่ง
ฉันพูดจริงๆนะ เขาเพิ่งโทรมาสั่งฉันเมื่อกี้นี่เอง
ฉันว่าแกคงมาผิดที่แล้วแหละ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ บริษัทนี้อ่ะเขาไม่กินของแบบนี้กันหรอก เขากินแต่อาหารหรูๆกัน เอ๊ะ หรือว่ามีคนสั่งมาเลี้ยงหมาจรจัดแถวนี้ เฮ้ย ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ <laughs>
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะบีม
ทำไม ฉันพูดความจริงแล้วมันผิดตรงไหน ร้านเธอทำสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไข่กากินก็บ้าแล้ว ออกไปได้แล้วไป อย่าให้ฉันต้องเรียกรปภมาไล่
ถ้าฉันส่งไก่เสร็จเมื่อไหร่ ฉันไปแน่
เอ๊ะ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหม ได้ ออกมานี่
บีมจะทำอะไรอ่ะ
จะเอาไปได้ไง
บีมหยุดนะ
มา
หยุดนะ
ท่านประธาน
นี่ไง คนที่สั่งไก่ทอดร้านฉัน
ทำไม คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะท่านประธาน ไม่มีค่ะ
เอ๊ะ นี่ทำไมคุณถึงเอาชุดพนักงานต้อนรับมาใส่ล่ะ คุณแม่บ้าน
เออคือ
นี่ เธอเป็นแม่บ้านเหรอบีม
อืม
จะตอบผมได้หรือยัง ว่าเอาชุดมาใส่ทำไม
ก็บีมไม่อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาในบริษัทมองบีมแบบดูถูก เหมือนตอนที่บีมใส่ชุดแม่บ้านนะคะ บีมก็อยากให้เขามองแบบชื่นชมบ้าง เหมือนที่เขามองพนักงานต้อนรับค่ะ
ขนาดเธอยังไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเลย แล้วทำไมเธอต้องไปดูถูกคนอื่นเขา ไม่มีอาชีพไหนหรอกนะที่ต่ำต้อย มีแต่ทัศนคติคนต่างหากที่ต้อยต่ำ อย่าไปดูถูกอาชีพของคนอื่น แค่เพราะมันไม่ใช่อาชีพของเรา จำไว้
ค่ะท่านประธาน ฉันขอโทษนะคะ
ไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก ไปขอโทษคุณวาเขาเถอะ
ฉันขอโทษนะว่าที่พูดดูถูกเธอแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอกบีม คนเรามันผิดพลาดกันได้ ถ้าผิดแล้วรู้จักแก้ไข ฉันก็ไม่โกรธหรอก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
อืมฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะปรับปรุงตัว ฉันจะไม่ทำแบบนี้กับใครแล้ว